วันนี้เลือกหุ้นเด่นมาเป็นคือหลายตัวเนี่ยกราฟมันค่อนข้างดูมีลุ้นหมดเลยวันศุกร์เพราะว่าลงมา
อืม
low แล้วก็ตีกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นแท่งเทียนหลายๆตัวเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น
อ๋อ
hammer ทั้งนั้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็ที่เลือกมาก็
อืม
เทคนิคดูมีลุ้น rebound กับในเชิงของพื้นฐานเนี่ยก็ เท่าที่ถามหยอกเนี่ยก็คือไม่น่ามีอะไรเพี้ยนนะครับก็เลยหยิบมาย้ำอีกทีนึงเห็นราคาลงมาเยอะมากช่วง
ครับ
week ที่ผ่านมาผมว่าลงมามีเป็น 10% นะ
อืม
ก็เลยหยิบ SHR มาก่อนหน้านี้อยู่มาสัก 2.3 2.4 นี่ลงมาแตะๆ2บาทเลยเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสหยิบมาแนะนำแล้วก็มองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ
เกือบมานานนะ
ครับก็ความจริงเราอัปเดตล่าสุดเนี่ยเราก็เห็นตัวเลขเดือน 10 11 นะครับ ตอนนี้เราก็รอลุ้นเดือน 12 อยู่ แต่ว่าเดือน 10 เดือน 11 เนี่ยก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าทุกพอร์ตหลักๆเนี่ยโตได้หมดนะครับ ไทยกลับมาโตนะครับ หลังจากที่ SAii Laguna เนี่ยเริ่มทยอย renovate เสร็จ แล้วเดี๋ยวธันวาเนี่ยจะเสร็จแบบ complete นะครับ แล้วก็มาลดีฟก็ยังโตต่อนะครับ แล้วก็ตัว ที่ Outrigger ของเขาที่ฟิจิกับมอริเชียสก็โตได้อยู่นะครับมอริเชียสเนี้ยครับปีที่แล้วก็ฐานต่ำนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดโรงแรมใช่ไหมครับก็กลับมาเปิดละนะครับแล้วก็ตัวฟิจิ renovate โรงแรมเสร็จก็ RevPAR ก็ยังโตได้ดี ฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเดือนธันวาซึ่งเป็น high season แบบเป็น peak ของแบบทั้งมาลดีฟแล้วก็ไทยเนี่ยก็น่าจะยังดีต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าทั้งภาพ 4Q เนี่ย RevPAR ก็น่าจะโตได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็เราก็มองตอนแรกเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณ 10-15% นะเพราะคิดว่าน่าจะได้นะฮะแล้วก็ ที่ราคาหุ้นลงเนี่ยเท่าที่เช็คกับบริษัทตลาดอาจจะกังวลอันนี้ภาพ tourism ทั้ง loop นะครับที่อาจจะกังวลคนจีนว่าจะมาจะแบบ cancel นะครับเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเท่าที่เช็คนะครับนอกไม่แม้แต่ SHR นะครับตัวอื่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นผลกระทบก็ยังไม่ค่อยมีการ cancel ตัวห้อง จากเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่า ไตรมาส 4เนี่ยอย่างตัว SHR เนี่ย น่าจะกลับมามีกำไรนะครับแล้วก็ไตรมาส 1เนี่ยน่าจะดีต่อเนื่องเพราะ1เนี่ยน่าจะดีกว่า4แน่ๆนะครับฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมใน2 quarter ข้างหน้าเนี่ยก็คือดีนะครับกลับมามีกำไรแล้วก็โตต่อใน Q1 นะฮะ ก็คิดว่าภาพน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ valuation เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะครับแล้วก็ราคาหุ้นลงมาเนี่ยก็เชื่อว่าเป็น เรื่องของตลาดล้วนๆนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเก็งกำไร tourism อีกตัวหนึ่งที่ valuation ถูกมากแล้วโมเมนตัมดี2 quarter ก็ SHR ก็จะเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับ
ครับผมเป้าก็ 3.8 นะครับราคาอย่างที่บอกลงมาตอนนี้เนี่ย ใกล้ๆ2 บาทเนี่ยลงมาที่
2เลยอืม
แนวรับสำคัญ นะครับแล้วก็แท่งเทียนเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็สะท้อนถึงการ เรียกว่าโอกาสลุ้น rebound จริงๆคือถ้า sentiment เช้านี้สมมุติว่าสหรัฐส่งมาเป็นบวกเนี่ยวันนี้
อืม แรงรับเยอะ
น่าจะมีโอกาสเลยแต่พอ sentiment มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาจจะยังต้องลุ้นแต่เราคิดว่า
อืม
ด้วยกำไรไม่น่าจะมีอะไรที่
พื้นฐานนะ
เพี้ยนไปจากที่เรามองอย่างมีนัยยะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าราคาลงมาระดับ
ใช่ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะ
น่าจะมีโอกาสเห็นการ rebound ครับ
นะครับ